สวัสดีครับพบกับช่อง PetchYaSo ดั๊มซิ่งอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูประเพณีแตกบ้านของชาวอีสานกันนะครับ แตกบ้านนะครับไม่ใช่บ้านแตก การแตกบ้านก็คือการทำเพื่อแก้เคล็ดให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขกันนะครับ นี่คือบรรยากาศของชาวบ้านนะครับที่เดินออกมากันนะครับ เพื่อจะไปแตกบ้านกลางทุ่งนาหรือว่าย้ายถิ่นฐาน ย้ายอพยพย้ายไปที่ใหม่นะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะอธิบายคำว่าแตกบ้านให้ฟังนะครับ ว่ามันมีที่มาอย่างไรหรือทำไมถึงต้องแตกบ้านนะครับ คำนิยามของคำว่าแตกบ้านหมายถึงการอพยพ การโยกย้ายถิ่นฐาน เพื่อไปหาที่อยู่แห่งใหม่ เนื่องจากที่อยู่เดิมนั้นเกิดเพศภัย เกิดเหตุเพศภัยนะครับ สิ่งไม่ดีสิ่งอวมงคลต่างๆ เกิดขึ้น ผู้คนอยู่ไม่เป็นสุขหรือเกิดโรคระบาดรุนแรงในชุมชน สาเหตุเหล่านี้นะครับ จึงทำให้ผู้คนต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน เพื่อไปหาที่อยู่ที่กินที่ทำกินแห่งใหม่ ชาวอีสานจึงเรียกว่าแตกบ้านหรือไปหาที่ไปหาบ้านใหม่ครับ แตกบ้านแตกเมืองนะครับ ไปหาบ้านใหม่ นั่นครับคือที่มาหรือคำนิยามของคำว่าแตกบ้านนะครับ ไม่ใช่บ้านแตกนะครับ แต่ประเพณีแตกบ้านของชาวอีสานนั้นไม่ได้หมายถึงว่าต้องอพยพไปอย่างถาวรนะครับ ประเพณีนี้คืออพยพชั่วคราว ตามประเพณีความเชื่อ ซึ่งหมายถึงว่าอาจจะไปแค่ช่วงเช้า ถึงช่วงสายนิดนึงแล้วก็กลับมาจังหันเช้าที่วัดต่อ อันนี้จะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ซึ่งเราไม่ปรากฏหลักฐานนะครับว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่ชาวบ้านเชื่อกันว่า แบบนี้นะครับก็คือทำตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าปีใดมีวันขึ้นแรม หนึ่งค่ำเดือนห้าที่ตรงกับวันอังคาร หรือแรมห้าค่ำเดือนห้าที่ตรงกับวันอังคาร ในปีนั้นๆนะครับ จะต้องมีการแตกบ้าน โดยเชื่อกันว่าวันนั้นคือวันแข็งวันร้อน วันโลกาภินาศหรือวันไม่เป็นมงคลต่างๆนะครับ มันจะ ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม จึงมีการทำพิธีแตกบ้านกันเกิดขึ้นย้ายที่อยู่ชั่วคราวนะครับ เพื่อแก้เคล็ดให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขกันนะครับ ประเพณีแตกบ้านนะครับ ถึงแม้ในปัจจุบันจะเป็นยุคที่มีเทคโนโลยีที่เจริญแล้วหรืออย่างไรก็ตาม ผู้คนก็ยังถือขนบธรรมเนียมนี้อยู่นะครับ ซึ่งได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่าง คนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับ ที่คอยเกื้อกูลกันอย่างไม่เสื่อมคลายนะครับของ ของชาวบ้านแล้วกันเนาะ เมื่อย้ายถิ่นฐานอพยพ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับนะครับ อันนี้คือบรรยากาศที่เรากำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับ เพราะว่าเราได้อพยพมาชั่วคราวแล้วนะครับ มาทางไหนแล้วก็กลับทางนั้นนะครับ ทางเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ